กราบสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆนะ วันนี้ผมช่างเสนะครับ อิสรภาพคนทำมากินนะครับวันนี้จะมาอัปเดตนะครับ อัปเดตชุดเดือนกุมภาพันธ์นะครับ65ก็คือไม้มาแล้วนะครับผม ไม้มาแล้วจะปีนี่ครับไม้สัก นะครับไม้สักลายดำๆนะครับดำๆลายๆสวยๆนะครับ ไม้สักดำลายๆนะครับสวย มาแล้วนะ ก็คือมันมาเพิ่งมานะครับผมเพิ่งขึ้นรูปเสร็จนะครับมาได้ 2-3 วัน ผมก็ตัดขึ้นรูปเสร็จนะครับแล้วก็ทำตัวนี้รอนะครับนี่พวกนี้ทำเสร็จแล้วนะครับขัดขึ้นรูปเสร็จแล้ว ทีนี้ก็จะลุย ตัวนี้นะครับมีประดู่ทั้งหมด11ท้ายนะครับไม้สัก6ท้ายนะครับเป็น17ท้ายนะครับ เพราะว่าที่รวมเลยคือทั้งท้ายเปล่านะครับทั้งท้ายเปล่าด้วยนะครับ ท้ายเปล่าด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็คือจะทำให้พร้อมกันทีเดียวเลยนะครับสิ้นเดือนนะครับสิ้นเดือนกุมภานี้นะครับ จะได้นะครับก็คือส่งพร้อมกันทีเดียวนะครับ ไม้เพิ่งมานะครับ พวกนี้ผมก็ทำเสร็จแล้วนะครับนี่ ลำแรกก็ไม้กระพี้เขาควายครับนี่สวยนะครับลายสวย นะครับคุณจ่าลำดูครับ จะ นะครับลายโคตรสวยนะครับนี่ นะครับที่สองก็เป็นมือสอด ครับนี่ มือสอดประดูนะครับนี่ถ้าลงสีจะสวยนะครับนี่สีมันก็จะเข้มๆเลยนี่ นะครับมือสอดประดูนะครับ มือสอดมี3ท้ายนี่มือสอดนะครับมี3ท้าย นะครับมือสอด นี่ครับมือสอดนะครับ3ท้าย แล้วก็ตัวนี้เป็นไม้ชิงชันนะครับชิงชันตัวนี้ พี่แกสั่งท้ายเปล่านะครับตัวนี้พี่จำชื่อแกไม่ได้นะพี่ นาวุฒิณัฐวุฒิหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะ เป็นไม้ชิงชันแดง นะครับสวยนะครับ ยังเหลือจะกัดรายละเอียดตรงนี้นะครับนี่เก็บรายละเอียด แล้วก็มีทรงมาใหม่นะครับ มานำเสนอทรงใหม่ นี่ลองนะครับ ลองทำดูนะครับทรงใหม่ไอคอมนะครับไอคอมเลเวล3นะครับตั้งชื่อให้มันนะครับไอคอมเลเวล3นะครับนี่ ดูนะครับนี่ ประมาณนี้ไอคอมโคตรเท่ครับนะ ครับลองกัดทำดูครับไอคอม เลเวล3เอ้ โคตรจัดนะครับนะ โคตรจัด <laughs> นะครับ เหมาะนะครับกระชับนะครับจับกระชับมือนะครับกับเข้านะครับจะไม่สั้นไม่ยาวนะครับ ไม่สั้นไม่ยาวนะครับนี่แนบแก้มนะครับปึ๊บนะครับปึ๊บเล็ง นะครับตายเป็นตายนะครับ เนี่ยครับติดกับพีนิดหน่อยนะครับเลเวล3ไอคอม นะฮะโคตรเท่ครับนะ โอ้โหเท่เป็นบ้าเลยนะครับ <laughs> สุดยอด นะครับแล้วก็ลูกค้าที่สั่งมาเป็นตัวนี้ ของคุณอะไรผมจำชื่อแกไม่ได้พอดนี่แหละนะครับเป็นชื่อภาษาอังกฤษชื่อในไลน์นะครับชื่อในไลน์ ตัวนี้ด้านหน้าพี่แกให้แกะเพิ่มเติมนะครับเป็นลายแบบนี้เป็นลายคอนนกเขานี่ นะครับคอนนกเขานี่ พี่แกให้แกะเนี่ย แล้วก็ตรงด้านล่างนี่ให้ใส่เป็นไกโก่งไกสแตนเลส นะครับก็คือจะใส่เป็นไกสแตนเลสค้ำคอร่องนิ้วนะครับ นะโคตรเท่นะครับนะ ประมาณนี้นะ เท่นะครับ จับเพี้ยนะครับ โอ้ <laughs> นะครับ ทำไมมันเท่อย่างนี้นะครับ <laughs> นะครับนี่ลำที่สองกำคอร่องนิ้วนะครับลายหน่อย ประมาณนี้ลาย นะครับ ลายมันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ตัวนี้ของคุณพี่ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วมีพี่คนหนึ่ง ในไลน์ก็บอกขอแหละขอไม้มีตาหน่อยนะมันมีอยู่ตรงนี้น่าจะเป็นตาเป็นง่าม ท้ายกำคอรองนิ้วท้ายเนี่ยนะครับ แต่ก็จะติดกับพีตรงนี้นะครับด้านหลังติดกับพี ฝั่งนี้ นะครับแต่ว่าลายนี้ แบบนี้ นะ ลายนี้สุดยอดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้เป็นของนายช่างเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนะ ช่างว่าจะใส่เป็นเซฟข้างนะครับ ของช่างเองช่างไม่มียิงนะ นะครับแล้วก็มีของคุณพี่ผมจำชื่อไม่ได้นะครับตัวนี้เป็นท้ายมะค่า ท้ายมะค่าปิดท้ายด้วยไม้กระพี้เขาควายนะครับ ไม้กระพี้เขาควายกำคอประดู่ยังไม่ได้เริ่มทำนะครับนี่นะครับกำคอประดู่จะอยู่ด้านหลังนะครับทั้งหมด10ท้ายที่ลูกค้าสั่งมาก็คือไม้พึ่งมาแล้วก็กำคอไม้สักมือสอดไม้สักนะครับจะอยู่นี่หมดนะครับ กำคอลงนิ้วไม้สักก็คือจะอยู่นี่หมดเลยเพราะว่าไม้พึ่งมาเดี๋ยว เพราะว่าทำตัวนี้เสร็จแล้วนะก็จะต่อท้ายนะครับต่อท้ายแล้วก็ กัดลายนะครับแล้วก็มาขัดนะครับ ให้นะครับ สิ้นเดือนนะครับสิ้นเดือนนี้ได้เดินทางแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับพี่นะเตรียมหมักกระตังไว้รอเลยนะครับ <laughs> ครับไม่ต้องห่วงได้ยิงแน่นอนนะพี่นะ รับประกันนะครับ ยังไงพี่ก็โดนนะครับถ้าพี่เล็งใต้ท้องปลานะครับประมาณนี้ นะครับ นึกว่ามันหยุดสต็อปแล้วยังเนาะ ถ้าพี่ๆนะเล็งใต้ท้องปลานะครับยิงยังไงก็โดนนะครับเชื่อผมได้เลยนะครับ ในที่นี้คือมันขึ้นอยู่ที่ว่า ปลามันจะอยู่ลึกอยู่ตื้นนะครับ ถ้ายิงปลาช่อนนะครับถ้ายิงปลาช่อนปลาชะโดนะครับสำหรับ ปลาช่อนปลาชะโดยิงคือเวลาต้องยิง เวลามันขึ้นมาจิบน้ำนะครับ ตัวโอกาสนี้แหละครับที่จะยิงโดนนะครับโดนเปอร์เซ็นต์ที่จะโดนนี้มากที่สุดนะครับเพราะว่าเราจะเผื่อได้ เป๊ะเลยนะครับ กับ ถ้ามันหันหน้ามากับขวางมานี่ถ้าหันหน้ามาก็เปอร์เซ็นต์ที่จะโดนนี่ก็น้อยน้อยนะครับน้อย น้อยอยู่เพราะว่ามันแหลมนะครับหัวมันมาแบบนี้นะครับ มันต้องหันข้างนิดนึงนะครับถ้าหันหน้ามาก็คือต้องตัวใหญ่แล้วก็ไม่ไกลเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับก็ไอ้นะครับไม่เหลือ ก็คือรอสมมุติเป็นปลาช่อนนะครับก็คือรอ มันขึ้นมา เนี่ยค่อยๆขึ้นมามันจิบน้ำปุ๊บนะครับ ซัดเลยนะครับใต้ท้อง2นิ้วมือนะครับรับประกันเลยหรือ3นิ้วมือนะครับ ตายเป็นตาย <laughs> ไม่เหลือนะครับไม่เหลือ แต่ถ้าเป็นพวกปลานิลปลาอะไรมัน นะครับตัวมันใหญ่เนาะเท่าฝ่ามือก็คือใต้ท้องปลา2นิ้วมือ3นิ้วมือรับประกันเลยนะครับ ได้กิน เชื่อผมนะครับ <laughs> ได้กินแน่นอน เพราะว่าผมไปยิงก็มีแต่ออกหมายไปเลาะก็คือตอนกลางคืนนะครับมีเวลาวันไหนก็แบบผ่อนคลายนิดนึงนะครับก็ไปเลาะนะครับ ไปเลาะตามทุ่งนาปังเขานะ แล้วก็นี่ครับ ยกยิงนะครับนี่ โอ้ยกยิงเนี่ยก็มันเท่บาดใจจริงๆเลยนะครับนี่นะครับ เฮ้ย เบิดสั้นเพิ่นบอก นะครับนี่ โอ้โห ตายนะครับ <laughs> ประมาณนี้ แล้วก็เนี่ยครับยกยิง ตัวนี้ ยกยิงของคุณพี่ สั่งมาลางมิเนียม จำชื่อไม่ได้นะครับตัวนี้ ยกยิง เท่นะครับ ตรงท้ายนี่ผมจะไว้ยาวๆนะครับไว้ออกมายาวๆยาวๆเพราะว่าเวลาขึ้นหนังยาง เราจะเอาตรงนี้มานะครับมาดันนะครับค้ำไว้กับหน้าท้องเราแบบนี้นะครับ ถ้าเราเอาตรงด้ามมันถ้าเอาตรงด้ามมันสั้นนะครับเวลาเราขึ้นมันจะแบบนี้นะครับเวลาเรามา ประทับหน้าท้องเนี่ย มันจะนะครับ มันจะไอปลายมันจะกระดุกขึ้นเนี่ยครับนะมันจะเวลาเราขึ้นหนังยางแล้วมันขึ้นยากลำบากนะครับนี่ต้องทำท้ายยาวๆตัวนี้มันอยู่แบบนี้ ปลายมันจะต่ำลงแบบนี้เวลาขึ้นยางก็คือดึง ขึ้นมาทีเดียวนะครับ มันจะขึ้นง่ายนะครับ พอประมาณนี้นะครับก็คือ อัปเดตให้พี่ๆนะๆได้รับชมกันแล้วนะครับชุดนี้นะครับก็ทำแล้วครึ่งหนึ่งแล้วนะครับทำเสร็จแล้วครึ่งหนึ่ง ก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งนะครับอีกครึ่งหนึ่งก็คือสิ้นเดือนได้เดินทางแน่นอน รับประกันเลย นะครับทันแน่นอนนะครับ ทันแน่นอนนะครับพี่น้อง นะครับนะ ถ้าพี่ๆนะท่านไหนสนใจทรงใหม่นี่ก็ทักมาหาผมได้นะ ทรงใหม่ เลเวล3ไอคอมเลเวล3นะครับตัวนี้ นะครับ นี่เป็นมือสอด นะครับมือสอดก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ ตัวนี้จะดัดแปลงก็คือผมจะดัดแปลงแค่ จะเพิ่มเติมมาก็คือ นะครับหลังนะครับตัวนี้หลังค่อมนะครับตัวนี้หลังค่อมอันนี้จะเป็นทรง sniper มือสอดนะครับนี่จะแอนนะครับตรงนี้ นี่ แล้วก็จะเพิ่มเติมคือกัดลายนะครับตัวนี้จะโค้งลงเป็นไอคอมนะครับโค้งลงนะครับตัวนี้จะพิ้วนะครับมือสอด sniper จะให้ดูสบายตาพิ้วๆนะครับ ตัวนี้มันก็คนละสไตล์กันเลยนะครับ หลังไม่แข็งนะครับหลังไม่แข็งแล้วก็ผมจะเพิ่มคอนนกเขาตรงนี้ให้มันหน่อยนะครับเวลาเล็งนะครับเพราะว่ามันจะโค้งลงมานะครับเราเวลาเราปุ๊บแนบมันจะอยู่ระดับสายตาไปเลยนะครับ แนบปุ๊บ ระดับรางจะอยู่ตรงนี้นะครับเงี่ยงลูกดอกปลายกระบอกปืนเป๊ะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวทำชุดไม้สักเสร็จนะครับ ไม้สักกำคอไม้สักไม้ประดู่เสร็จเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้พี่ๆนะๆได้รับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ พี่ๆนะๆที่เข้ามารับชมผมก็ต้องกราบขอบพระคุณมากนะครับผมที่ติดตามช่างนะครับธรรมดาบ้านๆนะครับ ถ้าสนใจในชิ้นงานก็ทักมาหาผมได้นะครับตอนนี้รับแต่รางอลูมิเนียมนะครับ รางไม้นี่ก็จะทำเหมือนเดิมนะครับไม่ใช่ ว่ายกเลิกนะครับแต่ตอนนี้คือยังไม่พร้อมนะครับเพราะว่า รางไม้นี่มันค่อนข้างที่จะทำยากนิดนึงเพราะว่า ผมไม่มีเครื่องใสเครื่องรีดไม้นะครับทีนี้นะ มันก็เลยยิ่งถ้าทำเยอะๆมันช้านะครับมันช้านะ เพราะว่าถ้ามีเครื่องรีดนะครับมันก็ เราก็คือยัดใส่เครื่องรีดออกมานะครับขนาด เราจะเอาเท่าไหนมันก็คือมันจะตรงออกมาเลยนะครับเปอร์เซ็นต์นะครับมันจะตรงนะครับ แต่บางทีผมใส่แท่นไอ้นี่ก็มันก็ได้อยู่นะครับแต่มันอาจจะแบบไม่เหมือนเครื่องรีดออกมาเลยเหมือนประมาณนี้ครับแต่ ตอนนี้ก็ขอรับเป็นลามิเนียมก่อนนะครับเดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อเครื่องรีดได้เดี๋ยวรับเหมือนเดิมครับรางไม้รับเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า นะครับ เดี๋ยวรอได้เครื่องรีดมาสักตัวก่อนครับเพราะว่าเครื่องรีดก็ราคาค่อนข้างสูงอยู่นะครับตัวหนึ่งก็ 20,000 กว่าบาทนะครับ ครับของมาคิต้านะ ราคาค่อนข้างสูงอยู่ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมสวัสดีครับ